ครับครับก็สวัสดีเด็กๆทั้ง18คนเนาะนะครับสวัสดีเด็กๆทั้ง18 17คนตอนนี้มีอยู่17คนนะครับเนาะวันนี้วันอังคารที่12นะครับเดือนตุลาคมนะครับพศ2564เวลา11นาฬิกานะครับ13นาทีนะครับตอนนี้เนาะก็นะครับวันนี้เด็กๆได้มาเรียนวิทยาศาสตร์กันนะครับค่าบนพครับวิทยาศาสตร์เนาะ นะครับก oui. pues mm ็จากที่เด็กๆเรียนไปนะครับในเทอมหนึ่งเนี่ยนะครับเนาะเราจะเรียนเรื่องแรงนะครับแรงเสียดทานแรงรับแรงเสียดทานใช่ไหมนะครับแล้วก็เรียนเรื่องอะไรอีกแรงรับแรงเสียดทานแล้วก็อะไรครับแรงน้มมทวงออาแรงน้มทวงนะครับเนาะความสัมพันธ์นะครับระหว่างแรงรับและแรงเสียดทานนะครับเนาะแล้วก็อะไรครับแล้วก็การเกิี่นการ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วก็เสียงด้วยใช่ไหมนะครับเนอะนสเสียงด้วยก่อนใช่ไหมนะครับเนาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพการเปลี่ยนแปลงทางเคมีการละลายใครเปิดเพลงอะไรบ้างครับสารศาสโอเคโอเคนะครับแม่หลออ่าคุณครูขออนุญาตนะครับเด็กๆครับเดี๋ยวปิดไม์ก่อนไนดะ้ไหมใครใครเปิดเพลงอะไร ไม่รู้ครับขอ,องน้องวงอ่ะโอเคนะครับครูขออนุญาตโชว์สไลด์นะนะครับอ่ะโอเคนะครับนาอตอนแรกนะครับเราเรียนเรื่องเสียงกันวันนี้จะมาสรุปให้นะครับแต้เดี๋ยวนี้เราจะเริ่มเรื่องใหม่กัน นะครับน้องสวัสดีโอเคนะครับอแรงรับในชีวิตประจาวันนะครับแรงในชีวิตประจาวันมีอะไรบ้างนะครับแรงในชีวิตประจาวันนาอเขาบอกว่าแรงในชีวิตประจาวันเนี่ยนะครับน้องเกิดจากการกระทําของแรงรับนะครับน้องอย่างสมมติว่าเราผลักโต๊ะนะครับเราผลักโต๊ะถามว่าแรงกระทําที่มีต่อโต๊ะแปลงอะไรครับแรงเสียดทาน แรงเสียดทานก็กระทาต่อโต๊ะเหมือนกันใช่ไหมนะครับแล้วก็แรงที่เราออกแรงก็กระทาต่อโต๊ะใช่ไหมครับแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับเนาะก,ก็คือกดโต๊ะลงพื้นนั่นเองนะครับเนาะก,ก็นะครับแรงเสียดทานนะครับกับแรงกับแรงกระทํานะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ แรงเสียทาาและแรงกระทำมันจะตรงข้ามกันครับมันจะตรงข้ามกันมันตรงข้ามกันถูกต้องนะครับเนาะตรงนี้คือคอนเซ็ปที่เด็กๆจะต้องจําให้ได้นะครับคือสาระสําคัญที่เด็กๆจะต้องทําให้ได้นะครับก็คือแรงเสียทาากับแรงลับเนี่ยมันจะตรงข้ามกันนะครับเนาะอ่ะอย่างแรกนะครับอย่างแรกมาดูก่อนนะครับว่าแรงลับคืออะไรนะครับเขาบอกว่า แรงรับเป็นผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับแรงรับเป็นผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะครับเมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับแรงรับจะมีขนาดเท่ากับผลรวมนะครับก็บวกวเค <Okay. S 2> ทำยังไงก็ได้ไอเซนเนี่ยมันอยู่ทางขวามับไ้อ่ะเดี๋ยวปิดใหม่กันแปดน๊ดเนาะนะครับเนาะมีมีเสียงมานะครับมีเสียงมา อ่ะโอเคเลยครับเนาะต่อมาเมื่อแรงทั้งสองอยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับเนาะถ้าสมมติว่าแรงกระทําเนี่ยนะครับมันอยู่ทิศทางเดียวกันนะครับนําแรงทั้งสองมาทําอะไรกันครับเวลานําแรงทั้งสองมาบวกกันหรือเปล่าอา่าถูกต้องนะครับก็คือเอามาบวกกันนั่นเองและถ้าตรงข้ามกันล่ะเอามาทําอะไรกันครับลบ,ลบตรงข้ามลบครับถูกต้องนะครับถ้าตรงข้ามกันก็เอามาลบกันนั่นเอง นะครับเนาะก็คือจําไว้ให้ดีเลยนะนะครับถ้าสมมติว่าแรงทั้งสองไปทางเดียวกันทิศทางในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะครับให้นําแรงทั้งสองนั้นนะครับมาบวกกันแต่ถ้านะครับแรงทั้งสองนั้นแรงกระทานะครัตอนนี้ครูพูดถึงแรงกระทานะยังไม่ได้ลงแรงเสื่อยทานนะแต่ถ้าแรงนะครับทั้งสองแรงเนี่ยมันทิศทางตรงข้ามกันนะครับก็ให้เอามาลบกันนั่นเองนะครับต่อมาสําหรับวัตถุที่อยู่นิ่งนะครับแรงลัพธ์ที่กระทําต่อวัตถุจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ เนาะถ้าอยู่นิ่งนะครับถ้าอยู่นิ่งนะครับแรงลับที่กระทําต่อวัตถุจะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับก็อย่างรูปข้างล่างเห็นไหมนะครับรูปข้างล่างรูปแรกก็คือแรงไปคนละด้านกันนะครับแรงไปคนละด้านกันด้านละสิบนิวตันนะครับเราก็เอาสิบกับสิบมาลบกันนะครับก็จะเหลือศูนย์นั่นเองนะครับเหลือศูนย์วัตถุก็เลยหยุดนิ่งนะครับต่อมานะครับรูปต่อมาก็คือแรงนะครับกระทาไปทางด้านขวามือนะครับแรงกระทาไปทางด้านขวามือนะครับสองแรง นะครับเราก็แรงทั้งสองแรงเนี่ยมารวมกันนะครับก็คือ10นิวตันบวกกับ10นิวตันนะครับก็จะได้เป็น20นิวตันนะครับแรงก็จะไปทางขวาเอนั่นเองนะครับกล่องก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาือด้วยนะครับต่อมานะครับถ้า2แรงไม่เท่ากันล่ะนะครับมีไปทางซ้าย10นิวตันไปทางขวา5้านิวตันนะครับก็เอาแรงที่มากกว่ามาลบกับแรงที่น้อยกว่านะครับเนาะและผลลัพธ์นะครับก็จะไปทางแรงที่มากกว่าเองนะครับ อันสุดท้ายอ่ะโอเคนะครับตรงนี้เด็กๆมีข้อสงสัยอะไรไหมครับสไลด์นี้หน้านี้หน้านี้มีข้อสงสัยอะไรไหม,ไมาตา้ยนะอ่ะไม่มีกูจะไ,ได้ปากูจะไ,ได้ผ่านะอันนี้ไปครับมาครับอ,อันนี้ยังง่ายอยู่ใช่ไหมอันนี้ยังชิวๆเนาะง,ง่ายๆเนาะนะครับ,รบอ่ะโอเคถัดไปนะครับแรงรับนะครับแรงรับคืออะไรนะครับแรงรับก็คือผลรวมของแรงที่กระทําต่อวัตถุตั้งแต่2แรงขึ้นไป นะครับต้องตั้งแต่2แรงขึ้นไปได้นะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับนิวตันนี่ก็ได้มาจากซึ่งไอเซฟนิวตันนั่นเองนะครับเนาะสามารถเขียนแทนด้วยลูกศรนะครับเนาะลูกศรนะครับลูกศรเนี่ยนะครับจะยาวจะสั้นก็ขึ้นอยู่กับแรงนั่นเองนะครับเนาะเราก็ต้องหาหน่วยการวัดให้ดีนะนะครับหาหน่วยการวัดให้ดีนะครับต่อมานะครับเนาะสามารถเขียน แ่ไหมขนาด่ต้นีมเ้ลูกศรนะครับเดี๋ยวอ้าม้ามปิดหมายแท้ก่อโอเคนะครับเนาะเขาบอกว่าสามารถเขียนแทนลูกศรนะครับด้วยความยาวของลูกศรแทนขนาดของแรงนะครับเนาะก็คือนะครับทิศทางของแรงเนี่ยนะครับให้ดูที่หัวลูกศรนะครับท้หัวชี้ไปทางไหนแสดงว่าแรงไปทางนั้นนะครับส่วนความยาวของลูกศรนะครับก็จะแทนขนาดของแรงดังนั้นนะครับอย่างในรูปเนี้ย นะครับแรง2นิวตันกับแรง5้านิวตันลูกศรอันไหนจะยาวกว่ากันครับห้านิวตันครับอ่าห้านิวตันก็จะยาวกว่านะครับน้องก็จะทําให้เรารู้ว่าอ๋อแรงห้านิวตันมันมากกว่าแรงสองนิวตันนั่นเองจากรูปภาพจากรูปภาพนะครับแรงขักไปทางขวานะครับมีอยู่สามแรงด้วยกันก็คือมีแรง2นิวตันแรงห้านิวตันและแรงสามนิวตันรวมกันเป็นสิบนิวตันนะครับส่วนแรงขักไปทางซ้ายนะครับก็รวมกันเป็นห้านิวตัน ดัง <D un less> นั้นนะครับจากภาพเนี่ยนะครับแรงลัพมาจากการหักลบของนะครับห้าแรงนะครับมีค่าเท่ากับห้านิวตันไปทางขวาน,นั่นนีงนะครับไปทางขวาน,นั่นนีงอ่ะโอเคหน้านี้มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับไม่เข้าใจถามได้เลยเข้าใจครับเข้าใจครับโอเคครับผมทาไมเข้าใจย้อนถามได้นะครับ ต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้นั่นเองนะครับการเขียนแผนภาพแรงนะครับที่กระทําต่อวัตถุสามารถเขียนได้โดยใช้ลูกศรน,นะโดยหัวลูกศรแสดงทิศทางความยาวของลูกศรแสดงขนาดของแรงนะครับแต่แต่นะครับถามว่าวัตถุเวลาที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันมีแรงกระทําอย่างเดียวไหมไม,มันมีแรงออกมาทําอย่างเดียวไหมเอาไม่นะครับดังนั้นมันมีแรงอะไรอีกแรงหนึ่งที่มาทาแรงเสียด แรงเสียดทานใช่นะครับซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยนะครับหมอมันก็จะเกิดขึ้นจากแรงที่นะครับเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุนะครับเพื่อการต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเนาะต่อไปถ้าออกแรงกระทําต่อวัตถุที่อยู่นิ่งบนพื้นผิวนะครับให้เคลื่อนที่แรงเสียดทานจะพื้นจะต้านวัตถุนั้นไว้นะครับแล้วก็ถ้าวัตถุเคลื่อนที่นะครับแรงเสียดทานจะทาให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดนิ่งนะครับและ แรงเสียดทานก็จะตรงข้ามกับแรงลัพสมอแรงเสียดทานก็จะตรงข้ามกับแรงลัพสมอนะครับไม่จาไม่ไช้ชาร์แบตหรือต่อมาอ่ะเรื่องแรงหมดไปแล้วนะครับเรื Ch ่องแรงให้เด็กๆจำแค่แรงลัพแล้วก็แรงเสียดทานนะครับแรงลัพแล้เสียดทานแรงลัพคืออะไรแรงเสียดทานคืออะไรนะครับการเขียนลูกศรการเขียนแผนภาพเป็นยังไง นะครับอันนี้ให้เด็กๆจําให้ดีอันเนี้ยคือสิ่งที่เด็กๆต้องรู้นะครับเด็กๆคือสิ่งที่เด็กๆต้องรู้ในเรื่องของแรงนะครับอ<ม>่ามีใคร<ม>สงสัย<ม>อะไรเกี่ยวกับเรื่องแรงไหมถามได้เลยนะครับไม่ครับอ่าไม่มีนะคนอ,อื่นละไม่ไม่ครูเคยสอนเบรล้วมาเลยพูดจร่น,นะครับก็สอนวนอยู่นี้แหละเด็กๆก็จะได้เข้าใจกันให้เต็มที่เลย นะครับน้องพอใจแบบไม่มีวันหหยโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อต่อมานะครับเรื่องที่เราเรียนกันนะครับเรื่องที่เราเรียนกันก็คือเรื่องพลังงานเสียงนั่นเองนะครับนนอกจากแรงแล้วนะครับเราก็อยากเรียนพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งก็คือพลังงานเสียงนั่นเองนะครับเขาบอกว่าการเกิดเสียงนะครับ และการเคลื่อนที่ของเสียงนะครับการเกิดเสียงและการเคลื่อนที่ของเสียงเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งนะครับกาเนิดเสียงเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกาเนิดเสียงเช่นสมมุติว่าเราตีโต๊ะนะครับโต๊ะมันก็เกิดการสั่นนะครับอดูกผ้เกิดการถ่ายทอดพลังงานนะครับจากมือลงมาสู่พื้นโต๊ะนะครับก็เกิดเป็นเสียงดังเกิดขึ้นนะครับต่อมาเสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกาเนิดเสียงทุกทิศทางนะครับเนาะโดยอาศัยตัวกลางนะครับอย่างสมมุติว่า คุณครูพูดอยู่อย่างเงี้ยนะครับถ้าเด็กๆเข้าอยู่ในห้องเนี่ยนะครับเด็กๆก็จะได้ยินเสียงรอบการที่คุณครูพูดเลยนะครับยกเว้นที่แต่ว่าเสียงของเราเนี่ยนะครับมันจะผ่านผนังไม่ได้ดังนั้นถ้าสมมติไปโดนผนังมานะครับในระดับชั้นมัธยมนะครับเด็กๆก็จะได้เรียนเรื่องการสะท้อนของเสียงนะครับเนาะการอะไรหลายๆอย่างนะครับคุณสมบัติของเสียงหลายๆอย่างนะครับตรงนั้นเด็กๆเด็กค่อยไปเรียนเอานะครับตอนนี้เด็กๆรู้แค่ว่าเสียงเกิดจากการสั่นของแหล่งกําเนิดเสียง หลังจากนั้นนะครับนาะเสียงจะเดินทางไม่ได้เลยถ้านะครับไม่มีตัวกลางนะครับเสียงจะเดินทางไม่ได้เลยถ้าไม่มีตัวกลางนะครับนาะโดยตัวกลางเนี่ยนะครับก็จะมี3สถานะของสารนั่นเองก็คือแก๊สของแข็งและของเหลวนะครับต่อมาคลื่นเสียงไม่มีจะไม่ผ่านสูญญากาศนะครับคลื่นเสียงจะไม่ผ่านสูญญากาศดังนั้นในอวกาศจะได้ยินเสียงไหมครับถ้าสมมติเด็กๆไปคุยกันนอกโลกจะได้ยินเสียงไหม ไม่ไม่ได้ยินเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นสุญญากาศนั่นเองนะครับไม่มีตัวกลางที่จะให้เสียงเดินทางผ่านไปได้นั่นเองต่อมามันเสียงใครช็อตเลยครับไม่มีทางได้ยินเสียงเลยใช่ไหมครูครับครับผมมันเสียงใครช็อตเลยครับไม่รู้ใครช็อตครูก็ได้ยินไได้ยินนะไม่ได้ยินครูน่าจะเป็นของรถเชนเปล่าไม่น่าใช่นะเพราะรถเขนไม่ได้ยินอยู่คนเดียว ใช่ครูดได้กินไอ้เออรอร้องเงยังียงพูดี๋ยวผมจะร้องพูดนะแล้วครูเนี่ยมันเมื่อกี้มันอืดเนี่ยเนี่ยอืดอืดเนาะใช่ใช่รถเคลียรนั่นแหละรถเคลียร์รถเคลียร์เรปิดไมค์สิไม่ได้ยินแล้วรถเคลียร์ปิดไหม่สวัสดีครับสวัสครูบอกณผมผมขอร้องหน่อยดูดิเฮ้ยเนี่ยลูกเคลียร์เป็นไังอีกละอืม มันจะเป็นของโลเกนใช่อ,อ่ะโลเคนปิดไมค์ก่อนท่ครับครับผมโลเคนปิดไม่ยังอ้าปิดแล้วแต่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่เนี่ยอาร์มของโนต้ตหรือเปล่าครับของโนต้ตเสียงซีพียูเปล่าไม่หรอกอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่ได้รบกวนอะไรมากเนาะต่อมานะครับ วัตถุเก vida, ิดการสั่นสะเทือนนะครับแหล่งกําเนิดเสียงแต่ละชนิดนะครับเนาะจากกําเนิดเสียงนะครับเนาะวัตถุเกิดการสั่นสะเทือนนะครับแหล่งกําเนิดเสียงแต่ละชนิดจากกาเนิดเสียงนะครับก็คือถ้าสมมติว่านะครับแหล่งกําเนิดเสียงเนี่ยมันสั่นสะเทือนนะครับเนาะเสียงก็จะมาได้ดังขึ้นนะครับต่อมาระดับความดังของเสียงมีหน่วยเป็นอะไรครับเป็นอะไรเอ่ยระดับความดังของเสียงเบลครับเบลเบลอ่าเบลเบลนะครับเนาะเขาบอกว่า การได้ยินเสียงนะครับต้องอาศัยตัวกลางโดยอาจเป็นของแข็งของเหลวหรืออากาศนะครับและเสียงจะส่งผ่านตัวกลางมายังหูนั่นเองหูก็เป็นที่รับเสียงของคนเรานะครับถ้าเราไม่มีหูก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับคนที่ประคนเขาเป็นโรคหูนวกนะครับไอหูเออใช่หูนวกตาบอดนะครับเหรนหูครับถ้ายู่ถ้าอยู่ในอวกาศจะไม่มีทางได้เสียงเลยหรือเปล่า ใช่นะครับเขาจะไม่ไม่มีเสียงนะครับแต่เขาจะส่งสัญญาณกันโดยลักษณะของไฟนะครับอาจจะเปิดไฟเป็นสีนี้สีนี้นะครับหรือใช้สัญญาณมือนะครับแต่ถ้าในห้องเครื่องบินอวกาศนะครับในห้องนักบินเนี่ยเขาจะเป็นสภาพที่สามารถพูดได้นะครับเขาจะคอยโทรอากาศเข้าไปให้นักบินอวกาศเนี่ยหายใจนะครับถ้าสมมติในรนยอวกาศไม่มีไม่มีอากาศนี่ก็คงแต่ทางบิน ดาวบินก็คงจะแย่เหมือนกันนะครับคครับไม่ใช่ว่าสร้างแล้วมันจะมีอากาศอยู่แล้วเหรอครับอะไรนะไม่ใช่ว่าสร้างแล้วว่าบบข้างในมันจะมีอากาศอยู่เลยเหรอครับใหม่ๆม่มันต้องมีเครื่องผลิตอากาศครับเดตกๆมันต้องมีเครื่องผลิตอากาศเครื่องผลิตอุณหภูมิเครื่องควบคุมอุณหภูมิภายในเครื่องบินนะครับเนาะอ้่งอะโอเคไปต่อไปต่อนะครับเขาบอกว่า การเคลื่อนที่ของเสียงนะครับการเคลื่อนที่ของเสียงแน่นอนนะครับนาะไม่ว่าจะเสียงแสงหรืออะไรต่างๆนะครับจะต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับเขาบอกว่าการเดินทางของเสียงนะครับต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เสียงมาถึงหูของเราโดยมีอากาศเป็นตัวกลางเสียงอะไรใครนี่แป๊บหนึ่งครูผัวอ่อยขออนุญาตปิดไม์ทั้งหมดก่อนโอเค นะครับทุกคนปิดไมค์ก่อนนะถ้าจะตอบค่อยตอบแล้วก็เปิดไมค์แล้วก็ปิดไมค์นะครับอ่าต่อมานะครับเสียงนะครับมาถึงหูของเราโดยมีอากาศเป็นตัวกลางนั่นเองนะครับกอาศก็จะเป็นแก๊สใช่ไหมนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเดินทางเข้ามาถึงหูเรานะครับพอถึงหูเราเสร็จแหล่งกําเนิดเสียงจะทําให้อากาศรอบๆเนี่ยนะครับสั่นสะเทือนนะครับแหล่งกําเนิดเสียงจะทาให้อากาศรอบๆสั่นสะเทือนนะครับ และและการสันร่นสะเทือนจะกระจายออกไปรอบทุกทิศทางนะครับเมื่อคลื่นเดินทางมาถึงใกล้หูเราเราจะรู้สึกรับรู้ได้นั่นเองนะครับก็คือเราเนี่ยมีใบหูนะครับเอาไว้ให้ทําอะไรครับให้คลื่นเสียงเนี่ยมันมากระทบหลังจากนั้นนะครับในใบหูเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเบี่ยงเบนของคลื่นเสียงนะครับให้มาตรงกับหูเราและหลังจากนั้นก็เข้าไปในหูเรานั่นเองนะครับ อ่า <osc> อันนี้นะครับอันนี้เขาก็จําลองว่านะครับจากภาพถ่านะครับถ้า A เป็นแหลห่งกาเนิดเสียงก็คือ A อยู่ตรงกลางนะครับแล้วเขาบอกว่าตําแหน่งสองจะได้ยินเสียงดังที่สุดนะครับและตําแหน่ง3ามจะได้ยินเสียงดังลงลงมาและตําแหน่งที่1นะครับจะได้ยินเสียงเบาที่สุดหรือไม่ได้ยินเลยนะครับก็ลองคิดถ้าสมมติว่าเด็กๆเข้ามาเรียนในห้องเรียนเนี่ยนะครับอย่างสมมติเด็กๆนั่งหน้าห้องเด็กๆก็จะได้ยินเสียงชหดเจนนขอครับ เออหนงในก็หัวรูปนี้แหละไปทาข้อสอบนะครับเนาะแต่ครูก็เอาไปสอนในห้องแล้วนะอันเนี้นะครับก็อ๋าก็คือถ้ายิ่งห่างนะครับถ้ายิ่งห่างจากจุดกําเนิดเสียงเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งทําให้นะครับเสียงเนี่ยที่เราได้ยินเนี่ยเบาลงนะครับแต่ถ้ายิ่งเข้าไปใกล้จุดกําเนิดเสียงนะครับก็จะทําให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยดังขึ้นนะครับ มาดูเสียงสูงเสียงต่ำกันต่อนะครับเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากอะไรนะครับเสียงสูงเสียงต่ำเกิดจากอะไรเขาบอกว่าถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีความเร็วในการสั่นสะเทือนมากนะครับก็คือมีความเร็วในการสั่นสะเทือนก็แสดงว่ามีความถี่สูงนะครับจะทําให้เกิดเสียงสูงนันเองนะครับเกิดเสียงสูงอย่างสมมุติว่านักเรียนตีระนาดเนี่ยนะครับนระนาดที่ตือเล็กๆนะครับที่ชิ้นเล็กๆกันนะครับ เนาะมันจะมีระนาดมันจะไล่ใช่ไหมตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่ใช่ไหมลางระนาดนะนะนครับถ้าสมมติเราลองตีไอ้อนเล็กๆนะครับหรือแม้กระทั่งตีกองก็ตามถ้าตีกองเล็กเนี่ยนะครับกองเล็กก็จะให้เสียงสูงก,กองใหญ่ก็จะให้เสียงถุกนั่นแหละนะครับเนาะเขาบอกว่าถ้าแรงกําเนิดเสียงนะครับมีความเร็วในการสะเทือนน้อยหรือความถี่ต่ำก็จะทําให้เกิดเสียงต่ําหรือเสียงทุมนั่นเอง มาดูปัจจัยกันนะครับปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดเสียงสูงและเสียงต่ำอย่างแรกเลยคือขนาดของวัตถุกําเนิดเสียงนะครับขนาดของวัตถุกําเนิดเสียงถ้ายิ่งใหญ่นะครับเสียงก็จะยิ่งต่ำถ้ายิ่งเล็กเสียงก็จะยิ่งสูงนั่นเองนะครับถ้าความยาวของวัตถุนะครับของวัตถุกําเนิดเสียงถ้ายาวมากก็จะเสียงต่ําใช่ไหมครับถ้ายาวท่าใหญ่นะครับจะเสียงต่ำแต่ถ้ายาวน้อยนะครับหรืออันเล็กนะครับก็จะเสียงสูงนั่นเอง อ่ะมาดูข้อสามนะครับความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับถ้าตึงมากๆอย่างสมมติเราตีกองเนยนะครับเราขันขันหนังกองให้มันตึงมากๆเนี่ยนะครับมันก็จะได้ยินเสียงสูงแหลมแหลเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเราขันให้มันตึงน้อยมันก็จะตึงตึงตึงมันก็จะเสียงนะครับจะลดลงมานะครับเนาะเสียงนมันจะขาดฝ่ครับหนังจะขาดหรือเปล่าถามว่าถ้ายิ่งตึงมันก็ยิ่งน่าจะขาดง่ายใช่ไหมถ้ายิ่งตึงนะครับเนาะ นั่นแหละเขาอ,อย่างสายกีตาร์เหมือนกันถ้าตึงเกินไปก็ขาดเหมือนกันนะครับพระพุทธเจ้าเขาบอกว่านะครับอันนี้ก็ตามศาสนาพุทธแล้วถูกไหมศาสนาพุทธนิยเข้ากับวิทยาศาสตร์ได้ง่ายมากเลยนะครับเนาะพระพุทธเจ้าบอกว่านะครับให้เดินทางสายกลาง <คน S 1> อะไรนะมันน้อยไแปลกอะคนที่เข้าเรียนะครูันเนี้ยแล้วก็คนพูดน้อยไปแปลกเลยอืมก็ยังงงอยู่ไหมนะครับสิบเอ็ดโมง,งอาจจะง่วงเหงาเหานอนนะครับเนาะอาจจะน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับเนาะเอาเท่าเอาเท่าที่เรียนนะครับเอาเท่าที่เรียนนะครับถ้ารอกันครบทุกคนก็คงไม่ได้เรียนกันอากาศชิบชื้นเลยไม่เป็นไรมันคือประโยชน์ผลประโยชน์ของตัวหนูเองนะครับมันคือผลประโยชน์ของตัวนักเรียนเองเนาะให้เด็กๆเข้าเรียนเด็กๆก็จะเป็นการทบทวนเด็กๆก็จะรู้เรื่องแต่ถ้าเด็กๆไม่เข้าเรียนเด็กๆก็จะไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้ว่างานอะไรไปถึงไหนอย่างไรบ้างนะต่อมา นะครับเนาะอันนี้ก็คือลักษณะของแหล่งกําเนิดเสียงนะครับเขาก็ยกตัวอย่างมา5อย่างด้วยกันนะครับนั่นก็คือสายกีต้า์นะครับสายกีตา้าเส้นเล็กนะครับแล้วก็ค,ความตึงนะครับแล้วก็ยางลัดเส้นอะไรนะครับอะไรของเขาเนี่ย อ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรนะครับต่อไประคังใบเล็กนะครับระคังใบเล็กกับระคังใบใหญ่ก็อยากยกตัวอย่างที่ครูเคยถามเนาะว่าเด็กๆเคยไปวัดกันไหมนะครับถ้าสมมติตีระคังใบใหญ่กับใบเล็กอันไหนจะเกิดเสียงสูงอันไหนจะเกิดเสียงต่ำเด็กๆคิดว่าใบใหญ่กับใบเล็กอันไหนเกิดเสียงสูงเกิดเสียงต่ำครับใบใหญ่เกิดใบใหญ่เกิดเสียงต่ำใบเล็กเกิดเสียงสูงอ่าถูกต้องตามลูกเคนบอกเลยนะครับเยี่ยมมาก ก็คือใบเล็กเกิดเสียงต่าใบใหญ่เกิดเสียงเออใบเล็กเกิดเสียงสูงใบใหญ่เกิดเสียงต่านั่นเองนะครับเหมือนตอนที่เราวาโรงเรียนแล้วเรามาเข้าแถวเราจะเห็นว่านะครับในวงหลุดยางเรียนเราเนี่ยก็จะมีหลายเครื่องมือนะครับหลายอุปกรณ์เครื่องมือดนตรีเลยนะครับนาอก็จะมีทั้งชิ้นเล็กและชิ้นใหญ่นะครับซึ่งชิ้นเล็กกับชิ้นใหญ่นะครับก็จะให้โคนเสียงที่มันแตกต่างกันไปนะครับนาอให้ระดับเสียงแตกต่างกันไปอต่อไปครับ ต่อไปคือเสียงดังและเสียงค่อยนะครับเสียงดังและเสียงค่อยเนาะอันนี้ก็เกิดจากการที่นะครับพลังงานที่เราถ่ายทอดลงไปในแหล่งกาเนิดเสียงนั่นเองอย่างสมมุติว่าเราโตะ๊ะเราทุกตโต๊ะเบาๆกับทุกโตะ๊ะแรงๆอันไหนจะได้ยินเสียงดัง,งกว่ากันทุกโต๊ะเบาๆกับทุกโต๊ะแรงทุกแรงครับทุกโตะ๊ะแรงทุกแรงแรงนะครับเนะเพราะว่าเราใส่พลังงานเข้าไปถูกไหมครับ <S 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 ดังนั้นนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับพลังงานที่เราใส่เข้าไป ตรงที่จุดกําเนิดเสียงนั่นแหละนะครับเนาะอ่ะโอเคเขาบอกว่าแรงกาเนิดเสียงนะครับสั่นด้วยพลังงานมากจะทําให้เกิดเสียงดังนะครับแต่ถ้าสั่นด้วยพลังงานน้อยจะทําห้เสียงข้อเด่นะครับระยะทางนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทําให้เราได้ยินเสียงเตาหรือกลางเสียงของไพเออร์นะครับโอ้ปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับต่อมานะครับ ความแรงในการสั่นสะเทือนนะครับของวัตถุอหลรงกำเนิดเสียงนะครับสั่นแรงก็จะเสียงดังสั่นน้อยก็จะเสียงเบานะครับอันต่อมาชนิดของตัวกลางนะครับเนาะตัวกลางก็จะมีหลายหลายตัวกลางมากๆเลยนะครับเนาะก็เขาบอกว่าความดังของเสียงขึ้นอยู่กับชนิดของตัวกลางที่เคลือ่อนที่เสียงเคลื่อนที่ผ่านไปนะครับถ้าคลื่นเสียงนะครับเคลื่อนที่ในน้ํานะครับก็จะดังนะครับของเสียงมากกว่าที่จะเคลื่อนที่ในอากาศก็คือเอาง่าย นะครับตัวกลางของเสียงเนี่ยถ้าเป็นของแข็งนะครับจะดีที่สุดลองมาก็คืออากาศเออคือแก๊สนะครับลองมาก็คืออากาศนะครับเนาะลองมาลองมาก็คืออากาศต่อมานะครับขนาดและรูปร่างนะครับขนาดและรูปร่างก็จะส่งผลเหมือนกันนะครับเนาะเขาบอกว่าถ้าแหล่งกำเนิดเสียงนะครับอย่างกระดิ่งจักรยานเนี่ยทำให้เกิดเสียงดังและได้ยินเป็นระยะทางหลายเมตรเลยระฆังเหมือนกันนะครับระฆังก็จะได้ยินเป็นร้อยๆกิโลแถวนี้ เดี๋ยวนี้บ้านใครยังมีพระตีะระฆังวัดอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมบ้านผมบ้านผมบ้านป่ย่าป่ย่าเนอะที่สมมติว่าตอนสักสิบเอ็ดโมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงเขานาจะตีแล้วแหละเขาก็จะตีตึง้งตึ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 งตีกองเพนนะเนาะนะครับพระเขาจะตีกองเพงว่าอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งนั้นานะนะครับพระก็จะเริ่มฉัดเพนมาต่อกลางวัดน,นะครับเขาก็เป็นเห็นไหมเขาใช้เขาใช้เสียงเนี่ยนะครับมาเป็นสัญญาณบบอก่่่งงตาาๆได้นนะะครัเวจป็ นะครับเสียงแตรรถยนต์เสียงระฆังนะครับเนาะเมื่อก่อนเนี้ยเด็กๆนะครับเขาก็จะใช้พวกเสียงพวกนี้ยมาเป็นการบอกเวลานะครับเสียงทุ่มเสียงโมงนะครับได้ไหมนะครับทุ่มโมงนะครับทุ่มโมงทุ่มโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเสียงบอกบอกเวลาได้เหมือนกันนะครับเขาจะเขาตีระฆังเบาๆนะมันจะเสียงมันจะดังมากใช่เพราะมันกลางวานแล้วมันขนาดใหญ่ไหมหนูนะครับมันกลางวานแล้วมันขนาดใหญ่ มาดูสุดท้ายนะครับส <dislike UC> ุด <kaz> ท้ายอันตรายจากการจากเสียงดังนะครับอันตรายจากเสียงดังเขาบอกว่าเสียงที่ดังมากๆจะเป็นอันตรายต่อการได้ยินนะครับเสียงที่ก่อให้เกิดความลำคานนะครับจะเรียกว่ามลพิษทางเสียงเราไม่รู้แหละจะเสียงเบาเสียงค่อยเสียงอะไรก็ตามนะครับแต่ถ้าคนฟังหรือผู้ฟังได้รับความลำคาญก็จะเป็นถือว่าเป็นมลพิษทางเสียงหมดเลยอาทิเช่นอย่างบางทีแบบเรานอนอยู่เงี้ยยุงมาบินตอมข้างหูวิววิวิวิมาลำคาญใช่ไหมมาลำคาญเนาะนะครับเราก็ต้องตกมันอย่างเงี้ย นะครับเนาะมันก็จะเป็นเราก็จะจัดได้ว่าอ๋อเสียงยุงที่บินข้างหูก็เป็นมลพิษทางเสียงได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเสียงดังเสมอไปนะมลพิษทางเสียงนะนะครับต่อมาความเข้มเสียงที่ปลอดภัยต้องไม่เกิน85เดซิเบลนะครับและได้ยินติดต่อกันไม่นานเกิน8ชั่วโมงต่อวันนะครับต่อมานะครับมลว่าเราได้ยินเสียงตีระคังแบบรัวๆเลยแบบนานไปแบบตีระคังแบบเขาตีแบบ ตีตีแรงๆแล้วพอตีทีนึงมันจะดังแค่ไหนอะครับอืมนั่งรางวาลเลยดัดงรางวาลทั่วแน่ๆนะครับเนาะอ,อ่ะมาดูกันนะครับเขาบอกว่า,าภาวะของเสียงป้องกันได้อย่างแรกเลยนะครับห้เด็กได้ยินเสียงได้ยินเสียงดังเนี่ยเอามือป้องหูได้เลยนะครับใช้มือป้องหูใช้มืออุดหูได้เลยแอปหนึ่งน,นะครับใช้มืออุดหูได้เลยอย่างที่สอง ลดความดังนะครับลดความดังของเสียงก็คืออาจจะเดินทางออกมาก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้อุปกรณ์แบบว่าเซฟตี้หูเราก็ได้นะครับเนาะต่อมาใช้แนวต้นไม้หรือแนวปูนเป็นตัวกั้นเสียงอ่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเราอย่างสมมติว่าอย่างใครอยู่บ้านสวนเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้ลิมรั้วใช่ไหมเวลาที่แบบว่านะครับเสียงดังมาจาก,กที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็จะได้ยินลดลงนะครับอ่ะโอเควันนี้นะครับเรื่องเสียงและเรื่องแรงมีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ไม่ครับอ่าไม่มีเนาะโอเควันนี้คุณครูก็จะปล่อยให้เด็กๆไปทานข้าวได้แหละนะครับเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยววันน่าจะวันพุธรือพฤหัสอาจจะต้องเริ่มเริ่มใหม่อ่าโอเคคชับเด็กๆครับวันนี้วันนี้เนาะัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสุาสวัสดีครับ